สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับคุณครูไอซ์
และคุณครูปุ๋ย
กับหน่วยการเรียนรู้หนูน้อยตาวิเศษตอนที่
หนูน้อยตาวิเศษ
2 ค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะประเภทของขยะกันไปแล้วใช่ไหมคะ ตามสีถังขยะด้านหลังเลย ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการกำจัดขยะนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมล่ะคะว่าเมื่อเด็กๆทิ้งขยะลงถังแล้ว เขาจะนำขยะไปกำจัดอย่างไรบ้าง การกำจัดขยะนะคะ ก็มีด้วยกัน 2 วิธีนั่นเองค่ะเด็กๆ อย่างแรกก็คือการนำไปฝังกลบค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือการนำไปเผานั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เขาก็จะนิยมนำไปฝังกลบมากกว่าค่ะเด็กๆ เพราะว่าการนำไปเผานะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วขยะมีประโยชน์อะไรบ้างไหมล่ะคะครูปุ๋ย
ค่ะขยะก็มีประโยชน์นะคะ เช่น ขยะที่เป็นเศษอาหาร เศษใบไม้ หรือว่าเศษผักผลไม้ค่ะ เราสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักนะคะ ไว้บำรุงต้นไม้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะ ก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกค่ะ
เหมือนที่บ้านครูไอซ์เลยค่ะครูปุ๋ยครูไอซ์เคยนำแก้วน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งค่ะนำมาเปลี่ยนเป็นกระถางต้นไม้แทนนั่นเองค่ะ ขยะก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้จริงๆด้วยค่ะครูปุ๋ย
แล้วโทษของขยะมีอะไรบ้างคะครูไอซ์
โทษของขยะอย่างแรกนะคะ ถ้าเราหมักหมมขยะทิ้งไว้นะคะ ก็จะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะครูปุ๋ย อย่างที่สองนะคะ ก็คือถ้าเราทิ้งขยะไม่ลงถังนะคะ ก็จะทำให้บ้านเมืองของเราสกปรกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆนะคะ ก็ควรจะทิ้งขยะให้ลงถังให้ถูกถังด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเดินไปเจอขยะอยู่ตามบริเวณต่างๆของโรงเรียนหรือว่าที่บ้านนะคะ ก็ควรเก็บขยะชิ้นนั้นนะคะ มาใส่ถังขยะนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้บ้านเมืองของเราสกปรกนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือการป้องกันแล้วก็การลดขยะนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็คือง่ายมากๆเลยแบบที่ครูไอซ์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเด็กๆได้พบเจอขยะก็ควรนำมาทิ้งขยะให้ถูกถังค่ะ ถ้าเด็กๆเจอกระดาษจะต้องใส่ถังไหนนะคะ ถังสีเหลืองนั่นเองถังขยะรีไซเคิล ถ้าเจอเศษใบไม้ก็ควรใส่ในถังสีเขียวนั่นเองค่ะ แค่เพียงเด็กๆช่วยกันทำเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้โรงเรียนหรือว่าบ้านเมืองของเรานะคะ ลดขยะไปได้แล้วค่ะ
นอกจากนี้นะคะเด็กๆก็ควรลดการใช้ถุงพลาสติกหรือว่ากล่องโฟมนะคะ ที่จะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะและควรเปลี่ยนไปใช้ถุงผ้านะคะ หรือว่าพกแก้วน้ำส่วนตัวขวดน้ำส่วนตัวนะคะ แทนการใช้ขวดพลาสติกค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากล่องโฟมแล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ เป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ยากนั่นเองค่ะ ใช้เวลาย่อยสลายนานมากค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆใช้ถุงผ้าแล้วก็กล่องข้าวที่เป็นพลาสติกของตนเองนะคะ ที่สามารถใช้ซ้ำได้ ก็จะลดปริมาณขยะพวกนั้นได้ค่ะเด็กๆ แค่นี้นะคะ เด็กๆก็สามารถเป็นหนูน้อยตาวิเศษได้แล้วค่ะ สามารถจะเห็นขยะแล้วก็เก็บมาใส่ให้ถูกถังได้แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใบงานของเราจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับการทำใบงานในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษนี่นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อก่อนทำใบงานด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะให้เด็กๆวาดภาพถังขยะนะคะ ให้สอดคล้องกับถังขยะนั้นๆนะคะ แล้วก็ระบายสีถังขยะนะคะ ให้ถูกต้องตามประเภทของขยะชนิดนั้นๆค่ะ อย่างแรกนะคะครูก็จะเริ่มวาดรูปขยะนะคะ ให้สอดคล้องกับถังขยะค่ะ พอวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ก็ระบายสีนะคะ ให้สวยงามตามภาพเลยนะคะ เด็กๆ และสุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมประเมินตัวเองด้วยนะคะ ใบงานของเราง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ครูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูไอซ์
และคุณครูปุ๋ย
ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด
บ๊ายบาย็ค่ะ
กๆ